สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้า คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พามาเฮ็ดลาบปลาดุกเด้อจ้า เบิ่ง กำลังย่างไฟแฮงๆ ย่างแล้วไปสับ กินแซ่บๆ เลยมื้อนี้จ้า หามาแล้วก็มาทำกินนะจ้า ลาบปลาดุก แจ่วผักหลายๆ แซ่บๆ นัวๆ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ บุ้ย บ่ทันแล้วก็เอิ้นละ <laughs> เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายเด้อจ้า โอ้ย ไฟลุก นี่ โอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาหั่นหอมไว้ถ่าตาทอง ตาทองอยู่เบื้องหลังเลยจ้าเด้อ เดี๋ยวตาทองก็มา ตาทองย่างปลาอยู่ มา มาพี่น้องมาหั่นหอมใส่กัน วันนี้ทำลาบปลาดุก กินแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งท่าหั่นก็ฮู้แล้วพี่น้อง สิแซ่บขนาดใด กัดแข้วกัดคางเลย นี่มีหอมเปรย์ มีต้นหอม มีผักชี นี่พี่น้อง แล้วก็หอมแดง หอมบั่ว หั่นใส่อีกพี่น้อง เห็นหัว เห็นอันนี้บ่น้อพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ค่อยอันนี้ เห็นบ่น้อ จั่งใดกะเบิ่งได้เด้อจ้าเด้อ ลาบปลาดุก
สวัสดีครับ
ตาทองมาแล้ว
ย่างปลามาแล้วพี่น้อง เนื้อออก
ยายกำลังเพื่อกำลังแก้หันยาย นี่อันยายเป็นนัก ยายคุมเอ้ย บ่ทันได้เนาะพี่น้องเนาะ
ยาย
เนี่ยเราคือกำลังใจ
ยาย
หามาก็ว่าทับกินเนาะพี่น้อง
ยายเรานั่งเปิ้ลเตออยู่นั่งให้กำลังใจเราอะ
ได้ยินบ่น้อพี่น้อง หั่นหอมอยู่ อยู่กล่องอยู่ไกล โอ้ย นี่พี่น้อง มาสับปลาดุก สับปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ สับปลาดุก สับปลาดุกพี่น้อง มาสับปลาดุก โอ้ย เนี่ยตัวใหญ่ๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย นี่ สับละเอียด เบิ่งท่าสับนะ ฮู้แล้วว่าแซ่บ สับนำ กลืนน้ำลายนำพี่น้อง ใส่หอม สับแล้วก็สับ เสียงสับดังดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือคนสับล่ะ <laughs> นี่ คนสับ คนสับไวมาแล้ว ปุ๊บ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  เห็นบ่ เบิ่งท่าสับเนี่ยเป็นหยังพี่น้อง แตกต่างกับลูกสาวบ่ <laughs> ของอีหลี คุณตาทองนี่ พ่อเอ้ย เบิ่งทีละท่าสับก็ฮู้แล้ว เห็นหน้ายายบ่
เห็นหน้ายายยิ้มเนาะ
เห็นหน้ายายยิ้ม นึกว่าเห็นหน้ายายเลยสับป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 ับนะ แม่นยายไม่อยากเข้ากล่องนำแล้วว่า <laughs> ตาทองแม่นยายอยากเข้ากล่องนำได้นี่
มาให้ยายจ้ะ
หันมาเนาะ
ไกลแล้วมัน ไกลแล้วมันบ่พอ ตาทอง ไกลแล้ว
ครับแล้วแล้วพี่น้อง
ไกลแล้วแล้ว
กำลังโซ่สุดท้ายโซ่สุดท้าย
ปุ๊บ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 
รอเขา เขาย่าย ยายอีกา
เอาเขามาให้ได้ยายล่ะ
สวัสดีจ้า
นี่เฮ็ดกับเขา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินข้าว
เอาเฮ็ดกับเขานี่เด้กับเขา
นี่
นี่เด้
มามามากินในยาย
อ้าว
ผู้สุคนดองก็มาเยี่ยม ก็มาถามข่าว
มา
ช่วงนี้ เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกมันก็กลุ่มเงยๆเพิ่นว่าเนาะ กินข้าวให้
กลมๆเงยๆอย่ากลมเงยเลยนะ
บ่เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
<laughs> นั่งตรงๆว่ะ <laughs> จับเดี๋ยวเด้อจ้าพี่น้องอันนี้เสียไปข้างให้น้ำมันหอน เอานั้นเลยนะโอ้ ตาเรา
เอาพุ่นละไปทิ้งเลย
ต้มน้ำปลาแดกอ่ะเสียมาลาดใส่เลยเด้อจ้าเด้อ ลงแล้วน้ำมันหอนป๊าด โอนมือ น้ำน้อยเด้อ เจ้าทอง
ห่วยมันหัวมาแต่ทางใด
<laughs>
ว่ายินบักยางแม่นคือจัก
เออ เอา ใส่น้ำหลายๆ
มากินนะจ๊ะ
เอาให้ยายกินแล้วตัวนี้มาคนใส่ปลาแดกตัวนั้นบ่ได้ใส่ปลาแดกเด้อจ้ะ แต่ยายกินปลาแดกบ่ได้ของมักของดองปรุงใส่มะนาว เปิดนี่ นี่พี่น้อง นี่
แต่ผงนัวมาแน่
อย่า
ใส่พริกผงเด้อพี่น้อง
ใส่พริกผง น้ำลายแตก ปิดฝา
มันหอมนะ ผงนัว
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย แสดงว่าแซ่บหลายเติบอยู่ <laughs> ข้าวคั่วพี่น้อง
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ใส่หลายกว่าหมู่เลยพี่น้อง
แม่น คนแล้วคนเอ้ย นี่ นี่ใส่น้ำอีก เพิ่นว่าย้านบ่พอ แจกพี่น้อง <laughs> พี่น้องหลาย
ใส่
หอม
หอมแดง
หอมแดง
สะระแหน่ ต้นหอม ใส่ลงหมดบาดนี้ แนมเห็นแต่คนดาบเลยเด้อพี่น้อง
ดากถ้วยกะแซ่บคือเก่า นะ เอาถุงมาตักแบ่งพี่น้อง บ่ได้กินอ่างดอกเด้อพี่น้องเด้อ ตักถุงใส่แบ่ง เพราะตาก็กินต่างหาก ยายก็กินต่างหาก เพราะยายต้องกินข้าวแล้วกินยาเนาะ แล้วก็หยอดตา สามสี่เวลา เช้า กลางวัน เย็น ก่อนนอน ไปพี่น้อง มาตัก เอาถุงมาตักแบ่ง นี่พี่น้อง เอา เป็นหยังอีกละทางนั้น เจ้าของ ตาทอง เตรียมถุง พี่น้องหลาย
แล้วมาก็มาทำกินแจกพี่น้อง
โอ้ ถุงละ 30 บาทเนาะพี่น้อง
ลาบปลาบ้านแซ่บเด้
ตากับยายบ่มีคำว่าขาย มีแต่แจก บ่เอาอะไร แจกอย่างเดียว
เขาบ่ขายบ่มี เอาแต่แฟนคลับมาเอา มาช่วงนี้ได้อยู่เนาะ มันกำลังลง เออ ปลามันลง
แล้วก็เอาย่างมาให้นะ
สองมื้อเลยปลาลง มันสิลงไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง ไปได้ก็ให้ลูกย่าง บ่โดนกับปลาก่อน เขาเลี้ยง เขาเลี้ยง
นี่ดองยาย ถุงละ 30 พอดีเลยพี่น้อง อุ้ย ขาจ้อย นี่ยายบาท ยายตูด ยายตูด เดี๋ยว ตัวนี้หลานยายจาไมก้า เสน่ห์ อ้าว แล้วแจกพี่น้องหมดแล้วเด้อจ้าเด้อ ก็สิขอจบคลิปลาบปลาดุกไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายด้วยดีเสมอมา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า พอดีตาบ่อยู่เด้อจ้า ตาไปธุระเนาะจ้าเนาะ ไปพี่น้อง บ่ได้กินอ่างเนาะจ้าเนาะ แต่ก็สีสันเป็นตาแซ่บ เอ้ย ผักเต็มจาน เต็มถาดเลยพี่น้อง แซ่บๆ จ้า
สวัสดีจ้า ยายกินข้าวอิ่มแล้ว ยายก็สิหยอดตาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้
บ๊ายบาย จุ๊จุ๊
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีอีกครั้งจ้า